ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมะจากพระไตรปิฎก วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่เนื้อหาที่สำคัญยิ่งในพระวินัย คืออาบัติปาราชิก4ข้อ อันเป็นศีลอันตรายที่สุดของพระภิกษุ ถ้าฝ่าฝืนถือว่าขาดจากความเป็นภิกษุโดยสิ้นเชิง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ว่า ภิกษุใดกระทำผิด1ใน4ข้อนี้ แม้เพียงครั้งเดียว ก็ชื่อว่าปราชิก คือขาดจากเพศบรรพชิตทันที ไม่อาจกลับมาบวชได้อีก เราจึงเรียกว่าอาบัติปาราชิก ซึ่งแปลว่า ความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ข้อที่1เสพเมถุน บาลี โยปนาภิกขุ เมถุนังธัมมังปฏิเสวยา ปาราชิโกโหติ อสัมวาโส แปล ภิกษุใดเสพเมถุนกับมนุษย์หรือสัตว์ ก็ชื่อว่าปาราชิก ขาดจากความเป็นภิกษุทันที ข้อที่2ลักทรัพย์ บาลี โยปนาภิกขุ อดินนังอายติ ปาราชิโกโหติ อสัมวาโส แปล ภิกษุใดลักของผู้อื่น โดยเจตนา มูลค่าเกินประมาณ5มาศก ก็ต้องอาบัติปาราชิก แม้ลักของเล็กน้อย เช่น เงินไม่กี่บาท ถ้าเจตนาและมีองค์ครบ ก็ถือว่าขาดจากความเป็นภิกษุทันที ข้อที่3 เจตนาฆ่ามนุษย์ บาลี โยปนาภิกขุ มนุสสังจีวิตาโวโรเปยา ปาราชิโกโหติ แปล ภิกษุใดจงใจฆ่ามนุษย์ หรือยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นฆ่า ก็เป็นปาราชิก รวมถึงการให้คำแนะนำแก่ผู้อยู่ในภาวะอยากตาย หรือการสรรเสริญการฆ่าตัวตายของผู้อื่น ข้อที่ 4 อวดอุตริมนุสธรรม บาลี โยปนาภิกขุ อนัทกตังอุตริงมนุสธรรมัง ปาราชิโกโหติ แปล ภิกษุใดกล่าวอวดว่าตนบรรลุธรรมขั้นสูง เช่น อรหันต์หรืออภิญญา โดยไม่ได้บรรลุจริง ก็เป็นปาราชิก แม้เพียงหลอกโยมว่าเราบรรลุแล้วเพื่อหวังลาภสักการะ ก็เป็นอาบัติขาดจากความเป็นภิกษุทันที ทั้ง4ข้อนี้ พระพุทธเจ้าทรงวางไว้เพื่อคุ้มครองพระศาสนาไม่ให้ผู้ทุจริตแอบอ้างบวชแสวงหาลาภยศ ใครที่เป็นพระภิกษุจำเป็นอย่างยิ่งต้องศึกษาและระวังให้ดี อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว เพราะเมื่อผิดแล้วไม่สามารถแก้ไขได้อีก พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุผู้ทำปาราชิกอย่างไร เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญยิ่ง เพราะเกี่ยวข้องโดยตรงกับพระวินัย ซึ่งเป็นรากฐานของความบริสุทธิ์แห่งชีวิตภิกษุในพระพุทธศาสนา คำว่า ธรรมปาราชิก หมายถึงการขาดจากธรรมอย่างสิ้นเชิง เหมือนเชือกที่ขาดแล้วไม่อาจผูกคืนได้อีก ผู้ที่ตกในอาบัติปาราชิก4ประการ ถือว่าหมดสิทธิ์เป็นภิกษุทันที แม้จะยังนุ่งห่มจีวรอยู่ตามก็ตาม ก็ไม่ใช่ภิกษุอีกต่อไปในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร จากพระวินัยปิฎกเล่มที่2มหาวิภังค์ปาราชิกบทที่1ภิกษุใดเสพเมถุน แม้ด้วยสัตว์ตัวเมีย แม้ด้วยสัตว์ตัวผู้ แม้ด้วยตนเอง ภิกษุนั้นต้องอาบัติปาราชิก ต้องพ้นจากความเป็นภิกษุไม่พึงอยู่ร่วมกับภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นชื่อว่าขาดจากความเป็นภิกษุ เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดยอดไม่อาจงอกขึ้นมาได้อีกเลย เปรียบเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดยอดไม่สามารถงอกใหม่ได้อีกตลอดชีวิต ภิกษุที่ทำปาราชิกย่อมขาดจากสมณเพศโดยถาวร จากพระวินัยปิฎกเล่มที่4ปาริวาร ภิกษุผู้ต้องอาบัติปาราชิก แม้ไม่ยอมลาสิกขา แม้ยังครองจีวรอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นคนโกหก เป็นอันธพาลในเพศบรรพชิต พระศาสดาตรัสว่า เขาไม่ใช่ภิกษุ แม้จีวรจะยังห่มกายอยู่ตามกาล กล่าวคือ แม้ภายนอกยังห่มผ้าเหลือง แต่ในทางธรรมวินัยแล้ว พระองค์ทรงวินิจฉัยว่าไม่ใช่ภิกษุโดยสมบูรณ์ พุทธพจน์เสริมจากธรรมบทคุตถกนิกาย ผู้ไม่ละอายต่ออาบัติร้ายแรง เช่นปาราชิก ย่อมชื่อว่าไม่มีศีล เปรียบเหมือนภาชนะรั่วที่ไม่อาจรองรับธรรมได้ ในคุตถกนิกายธรรมพทะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดเป็นภิกษุแล้วไม่รักษาวินัย เหมือนเรือรั่วกลางทะเล ย่อมจมลงอย่างแน่นอน สรุปใจความพุทธพจน์เกี่ยวกับผู้ที่ทำปาราชิก 1. ไม่ใช่ภิกษุแม้ยังครองจีวร 2. ไม่พึงอยู่ร่วมกับสงฆ์ 3. ไม่สามารถบวชใหม่ได้อีกตลอดชีวิต 4. เปรียบเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดยอดไม่อาจเติบโตกลับมาได้ 5. เสมือนภาชนะรั่วไม่สามารถรองรับธรรมได้อีก ขออนุโมทนาในศรัทธาท่านผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจฟังธรรมในวันนี้ หากฟังแล้วเห็นคุณค่า ช่วยกันนำธรรมะนี้ไปบอกต่อแก่เพื่อนญาติ หรือพระภิกษุผู้ยังไม่รู้ ให้ร่วมกันรักษาพระศาสนาให้บริสุทธิ์ยั่งยืน เจริญธรรม โดยอุบาสกเปรียญ